สวัสดีครับ เรามามีสุขภาพดีวิถีบวรเวชกันนะครับ สวัสดีครับ เราเจอกันอีกครั้งแล้วนะครับ คุยกับหมอบวรนะครับ ถามว่าคุยกับหมอบวรทำไมนะครับ ถ้าท่านอยากมีสุขภาพดีวิถีบวรเวช วิถีบวรเวชก็คือการดูแลสุขภาพด้วยศาสตร์การแพทย์แผนไทย แท้ๆนะครับ ผมออกโอท็อปในปีที่3นะครับ ปี 2553 54 55 นะครับ ปี 2555 เนี่ย มีแฟนเขาเรียกว่าอะไร ผู้ป่วยไหมหรือ แฟนเพจก็ไม่น่าจะแฟนเพจตอนนั้นก็ยังไม่ได้ทำเพจนะครับ ก็น่าจะมีผู้ป่วยนะครับ แวะมาปรึกษาที่บูธจำนวนมาก ถามถึงยาลดไขมันเกาะตับ คือไม่ได้มาถามแต่ปี 55 นะครับ คือเขาถามตั้งแต่ปี 53 54 นะครับ ผมก็เลยบอกมีครับ เดี๋ยวผมจะทำออกมา ก็คือยาฟอกเลือด ไอยาฟอกเลือดเนี่ย มันเป็นกรอบคิดอย่างนี้ครับ สมัยโบราณเนี่ยนะครับ เวลาเป็นโรค เช่นว่าโรคมะเร็งนะครับ ถ้าหายแล้วเป็นซ้ำเนี่ย จะเสียชีวิตอย่างรวดเร็วเลยครับ หรือเป็นโรคที่เขากลัวมากก็คือไข้ป่า ไข้ป่า ไข้เหนือ ไข้มาลาเรีย ไข้เลือดออก สมัยโบราณนี่ก็ถือว่าเป็นโรคเดียวกันนะครับ เป็นโรคกลุ่มเดียวกันเลยนะครับ ก็คือถ้าเป็นซ้ำอีกทีเนี่ยเสียชีวิตครับ เขาก็เลยหมอแผนโบราณเขาก็เลยทำยาออกมา2กลุ่ม ก็คือยาครอบโรคกับยาแปลไข้ 2ตัวนี้ สมุนไพรที่มาทำเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับ ต่างกันที่น้ำหนักครับ ถ้ายาครอบโรคเนี่ย น้ำหนักไปทางสมุนไพรรสขมมากกว่ารสเปรี้ยว แต่ถ้ายาแปลไข้เนี่ยสมุนไพรรสเปรี้ยวเนี่ยมากกว่ารสขม แต่ในปัจจุบันเนี่ยไอการกินป้องกันป่วยซ้ำเนี่ยไม่มีแล้วยกเลิกไปแล้ว ก็เหลือแต่รสเปรี้ยวอย่างเดียวอะไรครับ ก็คือวิตามินซีนั่นเอง นะครับ ตัวเนี้ยมันเป็นตำรับยาที่ผมได้มาจากครูหมอพื้นบ้านที่จะนะนะครับ ท่านแนะนำมาเป็นยาฟอกเลือด ซึ่งมันก็ตรงกับปัจจุบันก็คือวิตามินซีก็ตรงกับยาแปรไข้หรือยาครอบโรคเพียงแต่ตัดรสขมออกเท่านั้นเองนะครับ ก็เหลือแต่รสเปรี้ยวก็เลยกลายชื่อว่ายาฟอกเลือด แล้วถามอาการยังไงถึงจะใช้ยาฟอกเลือด ยาฟอกเลือดเนี่ยเปรียบเหมือนกับการขับถ่ายครับ เอาของเสียออกจากเลือด ส่วนยาบำรุงเลือดก็คือเหมือนกับกินทานอาหารเข้าไปบำรุงร่างกาย เห็นไหมครับ มันเป็น2กลุ่มนะครับ กลุ่มบำรุงกับกลุ่มขับพิษนะครับ ยาฟอกเลือดที่จัดอยู่ในกลุ่มขับพิษ นะครับ ตัวเนี้ยครั้งแรกที่ทำตัวนี้ขึ้นมาเนี่ย ไม่ได้เอามารักษาไขมันเกาะตับนะครับ ครั้งแรกทำมาคือแม่เป็นอัมพฤกษ์ ต้องใช้ยาสมุนไพรอยู่ 3 ตัวนะครับ คือคนอัมพฤกษ์นี่จะมีปัญหาเรื่องท้องผูก ก็ให้คุณแม่กินยาธรณีสันตคาตรักษาการท้องผูกที่ผมเล่าไปแล้วกันว่าที่รักษาแม่หายท้องผูกนะครับ ใช้ยาธรณีสันตคาต ตัวที่ 2 ก็คือ เลือดข้นเส้นเลือดตีบ ก็ใช้ยา 407 ยาฟอกเลือดนี่แหละครับ คือแก้เส้นเลือดตีบ ผมเองก็กินนะครับ เพราะผมมีเส้นเลือดหัวใจตีบ ไปตรวจมาแล้วที่โรงพยาบาลหมอบอกว่าตีบนะครับ แต่ผมก็ไม่ได้รักษาไม่ได้บอลลูนนะครับ ไม่ได้ไปบายพาสก็กินยาฟอกเลือดนี่แหละครับ นะครับ แล้วตัวที่ 3 ก็คือคนเป็นอัมพฤกษ์เนี่ยจะมีปัญหาเรื่องเลือดจาง คุณแม่ก็เลยต้องกินยาบำรุงเลือด คุณแม่ก็เลยกินยาอยู่ 3 ขนาดธรณีสันตคาตไม่ท้องผูก 407 ไม่ให้เส้นเลือดตีบ แล้วก็คือลดไขมันนะครับ แล้วก็ 403 บำรุงไม่ให้เลือดจาง 3 ตัวนี้ก็ใช้มานานแล้วครับ ใช้มาก่อนเปิดโรงงานอีกนะครับ ทำให้แม่กินนะครับ แต่ตอนแรกที่ทำเป็นลูกกลอน เพราะไม่มีเครื่องบรรจุแคปซูลนะครับ ทำให้คุณแม่กิน แล้วพอลูกค้าถามถึงตัวนี้ว่ามียาไขมันเกาะตับไหม ก็บอกมี ก็ผมใช้ 2 ตัวครับ ก็คือธรณีสันตคาตกับยาฟอกเลือด ก็เอามาจำหน่ายนะครับ ผล feedback กลับมาดีมากเลยครับ ทุกคนบอกหลายคนที่กินก็ไปต่อเนื่องนะครับ เขาบอกว่า โอ้ ไปตรวจแล้วค่าไขมันลดลง แต่ก็ไม่ทุกคนนะครับ บางคนก็ไม่ลดนะครับ ถ้าไม่ลดส่วนใหญ่ที่เจอคือยังนอนดึกครับ คนนอนดึกไขมันจะสูงโดยธรรมชาตินะครับ เพราะร่างกายต้องสร้างพลังงาน นะครับ ถ้านอนดึกเนี่ยก็จะไขมันสูง นะครับ ดังนั้นคนที่จะกินยาลดไขมันเกาะตับเนี่ย ก็มาพบอีกอย่างหนึ่งคือ จากการซักประวัตินะครับ ผู้ป่วยก็จะไปกินยาลดไขมันแผนปัจจุบัน ก็ลดไขมันจากเลือด มันก็ไปกองที่ตับ เพราะถ้าเลิกกินยาลดไขมันในเลือด ค่าตับก็จะดีขึ้น แต่ค่าเลือดก็จะเสีย แต่ถ้ากินยาลดไขมันแผนปัจจุบันนะครับ ค่าเลือดก็จะดี ค่าตับก็จะเสีย ผมว่างั้นก็ทำคู่กัน ก็ให้กินยาลดไขมันแผนปัจจุบัน ซึ่งก็ต้องระวังนะครับ มีผู้ป่วยหลายคนที่มีความรู้เขาก็บอกว่ากินมากๆก็กล้ามเนื้อ จะลีบอะไรของเขา ผมว่าก็อยู่ในการควบคุมของแพทย์ก็คงจะรับผิดชอบได้นะครับ แต่ว่าก็กินไปตามคำสั่งของแพทย์ แต่ว่าที่ตับเนี่ยให้ใช้ยาฟอกเลือดเข้าไปเสริม งั้นอาการ ไขมันเกาะตับก็จะลดลง ถามว่าไขมันเกาะตับอันตรายยังไง ถ้าทิ้งไว้นานๆก็กลายเป็นตับแข็งครับ ที่เขากังวลกันนะครับ แต่ว่ากว่าจะตับแข็งก็ไม่ใช่วันสองวันนะครับ ใช้เวลาหลายปีนะครับ ก็ เลยก็แนะนำตัวนี้ขึ้นมาเราให้ลูกค้า และผลข้างเคียงพอเลือดสะอาดเนี่ย หลับง่ายครับ ที่นอนหลับยากๆก็หลับง่ายขึ้น นะครับ หลับดีขึ้น ความจำดีขึ้น นะครับ เพราะเลือดมันโฟลว์ดีสมองก็ได้รับสารอาหารดี อาการความจำก็จะดีขึ้นนะครับ แล้วก็ ผิวพรรณผ่องขึ้น นะครับตัวขาวขึ้น ฝ้าลดลง นะครับ เนี่ยที่เจอนะครับที่ว่าจากการใช้คนที่ฝ้าลดลงเนี่ย คนแรกที่ ผมสังเกตเห็นคือภรรยาผมเองครับภรรยาผมเองแต่ก่อนต้องไปหาหมอ แผนปัจจุบันหมอผิวหนังที่หาดใหญ่นะครับไปจิ้มจิ้มด้วยเข็มที่หน้า ไม่รู้เขาใช้สารอะไรนะครับไปจิ้มจิ้มแล้วก็แพ้ครับแพ้แล้วมันก็จะเห่อบวม เนื้อเนี่ยเปื่อยหมดนะครับตามผิวหนังนะครับตามใส่นาฬิกาก็รูปรอยนาฬิกาใส่ชั้นในก็เป็นรูปรอยชั้นในเลยครับเป็นแผลเปื่อย นะครับ พอเขาก็เลิกใช้แล้วก็ให้มากินยาฟอกเลือดแทน ผลปรากฏว่าฝ้าเขาก็คงที่นะครับแล้วค่อยๆจางไป นะครับส่วนคุณแม่กินตัวนี้ ก็ไม่มีปัญหาเรื่องเส้นเลือดตีบเดินได้อะไรได้ก็ดี นะครับนี่คือยกตัวอย่างว่ายาฟอกเลือดรักษา ตัวนี้ที่มาของยาตัวนี้ก็เป็นวิชาหมอพื้นบ้าน นะครับ แล้วเดี๋ยวผมค่อยเล่าข้างหน้าแล้วกันนะครับว่าหมอพื้นบ้านกับหมอหลวงต่างกันตรงไหน แต่วันนี้เอาแต่เรื่องนี้ครับยาฟอกเลือดก่อนซึ่งผมแนะนำในงานโอท็อปเมื่อปีที่3ก็ได้รับการตอบรับที่ดีนะครับขายดีมาก แล้วก็ทุกวันนี้ผมก็กินอยู่นะครับ เพื่อนผมไปบอลลูนกัน3คนนะครับเสียชีวิตไป1คน4คนเนี่ยที่ผมทราบนะครับเรียนด้วยกัน สูบบุหรี่ทั้ง3คนก็บอลลูนทั้ง3คนนะครับ ส่วนคนที่4ไม่ได้สูบบุหรี่ แล้วก็ไม่กินเหล้าด้วย ก็ หัวใจวายเสียไปแล้วนะครับ ไอ้3คนนั้นสูบบุหรี่ด้วยกินเหล้าด้วย ก็เลยแค่ตีบอย่างเดียวนะครับส่วนตัวผมทั้งสูบบุหรี่และกินเหล้าในอดีตนะครับแล้วก็เลิกแล้วแล้วก็กินยาฟอกเลือด ทุกวันนี้ก็ยังไม่ต้องไปบอลลูนหรือไม่ต้องไปบายพาสหรือไปยุ่งอะไรเกี่ยวเส้นหัวใจนะครับ ก็ยังปลอดภัยดีอยู่ครับ ไม่แน่ใจว่ามีประโยชน์ไหมนะครับแต่ถ้าได้เห็นว่า สิ่งที่ผมเล่าแล้วเนี่ยมีประโยชน์นะครับ อยากจะอนุรักษ์วิชาหมอแผนไทยเอาไว้ให้ลูกหลานนะครับ ซึ่งมันจะหาไม่ค่อยได้แล้วนะครับที่คนที่จะ มาแชร์อะไรอย่างเงี้ยครับผมจะพยายามทำการบ้านมากขึ้นนะครับแล้วก็จะลงรายละเอียดคือถ้าพูด ศัพท์แสงทางหมอแผนไทยจริงเนี่ยมันเป็นศัพท์โบราณเป็นภาษาบาลี นะครับยากที่จะเข้าใจนะครับเช่นคำว่าเถาดานอย่างเงี้ยครับ ต้องอธิบายศัพท์ก่อนนะครับว่าเถาดานคืออะไร พันดึกอย่างเงี้ยครับ บางทีบางคนก็อ่านพันดึกแต่ผมอ่านว่าพันดึกนะครับ หรือมองข้ออย่างเงี้ยมองข้อนี้มันอยู่ในศัพท์ของพระเลยนะครับคนที่จะบวชเนี่ยห้ามเป็นโรคมองข้อนะครับ ทุกคนงงมองข้อคืออะไร นะครับ หรือแม้แต่ไฟธาตุทุกคนก็ไม่เข้าใจว่าไฟธาตุคืออะไรถ้าพูดไปอย่างนี้ครับไฟปรินามัคคียิ่งงงเข้าไปใหญ่หัตไทยหักคีอย่างเงี้ยครับ ต้องเล่าเป็นเรื่องๆก็กลายเป็นการเรียนวิชาหมอแผนไทยไปนะครับผมก็พยายามจะใช้ภาษาตลาดแล้วก็พยายามจะสรุป ให้เห็นว่าอาการอย่างนี้ใส่อย่างนี้คัมภีร์ว่าอย่างนี้แล้วรักษาอย่างนี้นะครับ วันนี้ก็ ขอเท่านี้ก่อนนะครับก็ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากนะครับรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับ